คือต้องจับไว้นะคะ เพราะว่าแสนล้านเวลาเล่นไปเล่นมาชอบคึกนะคะ ดูแสนล้านยกขา
มาถอย
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวค่ะ มาเดินออกกำลังกาย แล้วก็จะพาไปเล่นน้ำด้วยนะคะ
แน่แน่
น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมถนน พี่คุณบอกตามมาเลย เดี๋ยวพี่พาไป พี่ขุนนำขบวนมาเลยนะคะ นนก็คุณทองกับคุณแสนล้าน ไปกันเลยค่ะ
ไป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 แล้วไปแล้ว
เดี๋ยวคุณทองโอ้โห รีบมาก อุ้ย
เดินไม่ทันแล้วทีนี้ แอะแอะ
<laughs> คุณทองจะแอบขโมยของหน้ารถเขานะคะ เป็นถนนเข้าหมู่บ้านเราเองนะคะ เข้าฝั่งทิศตะวันตกนะคะ พามาชมน้ำชมทุ่งนาค่ะ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มแตกแล้วนะคะ เริ่มแตกรวงแล้ว อีกไม่นานค่ะ คิดว่าน่าจะเดือนหนึ่งนี่ โอ้ เหลืองเต็มท้องทุ่งนาเลยค่ะ
แอะ
ใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราจะเล่นกันตรงนี้ล่ะค่ะ นี่คุณแสนล้านไปก่อนแล้วค่ะ โอ้ ดูขุนทอง แม่ นอนครับแต่ล้านนอนลงเลยครับ นอน น้ำลึกแล้วนี่ โอ้ โอ้ นอนสบายใจเลยค่ะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวพี่คุณเอา ทั้งขาพี่ขาน้อง หลับลงหลับลง ดูขุนทองทำอะไรเนี่ยโอ้ แปดล้านยกขา ดูค่ะ ไปหาอะไรลูกไปหาอะไร วิ่งแล้วค่ะ โอ้ ขุนทองขุนทอง แน่ขุนทอง มาเลยมาเลย ขุนทองนี้ชอบแอบขโมยค่ะ ดูพี่คุณ ไปแล้วค่ะไปแล้ว โอ้ Oh no!
โอ๊ย ขาอย่าถีบพี่เบกแล้วคุณแสนล้าน เออ นอน นอนแช่กันเลยค่ะ ถูตัวลูกถูตัว จะไปขี่หลังพี่อีกแล้วแสนล้าน เออ หนูซิงค่ะ หนูซิงชอบแอบค่ะ ขุนทองค่ะ ขี่หลังพี่ดีกว่าครับ <laughs> ชอบยอค่ะ ตัวเล็กนี่กวนมากเลยค่ะ ตัวเล็กค่ะ มาเลยขุนทอง ปกติตรงนี้เป็นถนนนะคะ พอดีปีนี้น้ำไหลมาเยอะ <laughs> แสนล้านนี่ก็ชอบขี่หลังพี่ขุนนะคะ คึกคักคึกคัก ไปไหน จะไปไหน เล่นแบบไม่ให้ใครเล่นเลยค่ะ โอ้ยโอ้ย ไปไหนขุนทอง ไปไหนลูก ไปลงไปข้างล่าง <laughs> คือต้องจับไว้นะคะ เพราะว่าแสนล้านเวลาเล่นไปเล่นมาชอบคึกนะคะ คึกแล้วจะวิ่งเข้าป่าข้าวเขาเหมือนเคยวิ่งเข้าป่าหญ้าเราไม่ได้เด้อลูก อันนี้ป่าข้าวเด้อ <laughs> แต่ร้านนี้เวลาคึกชอบวิ่งนะคะ เออ เล่นแบบเรียบร้อยเนี่ยลูก เล่นแบบเรียบร้อย <laughs> ขุนทองตัวเล็กมากนอนนี่จมเลยค่ะ สนุกสนานมากเลยครับ เด็กๆคงชอบนะคะ เวลาที่น้ำท่วมนะ